เรา มาต่อข้างที่สองกันเลยนะครับรอบนี้ผมจะวางไปทั้งหมดก็ เจ็ดเส้นนะครับใส่เข้าไปเลยนะ ข้างหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดเส้นพอดีนะครับ วางเรียงไปเลยนะครับ เส้นต่อก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเจ็ดเส้นนะครับก็จะรวมกัน สิบสี่กับเจ็ดก็ ยี่สิบเอ็ดพอดีนะครับ ครบนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ที่นะครับทำด้ามเสร็จก็ล็อกเลย เพื่อจะทำด้ามนะครับ จะได้หนึ่งหนึ่งข้างนะครับก็จะเสร็จไปหนึ่งข้างนะครับ นี่ก็คือชั้นที่สองนะครับของข้างแรกของข้างที่หนึ่งนะ โอเคนะก็ โอ้เสียงดีเลยนะครับอ่ะ ทำด้ามครับคราวนี้ เฉียงเอียงลงนะครับไปทาง ด้ามนะครับทางด้ามจับ มัดให้แน่นครับล็อกให้แน่นดึงให้แน่นเลยตรงนี้นะครับ เอาให้แน่น สำหรับผมที่ใช้ก็เป็นสาย พี อี นะครับ ในการ ใช้เป็นเชือกมัดตอกเลยผมใช้สาย พี อี นะครับ นี่ก็จะเสร็จไปหนึ่งข้างนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างก็ประมาณนี้นะครับ นะครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ดู ใช้ได้เลย สุดยอด